สวัสดีค่ะกินนะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันอ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยแปดมีนาคม โอเค ราคาทองคำปรับตัวลงแรงตั้งแต่หลังข่าว testify ของเจอโรม พาวเวลนะคะ ทุกคนก็เหมือนตามที่เราเอ่อบอกไว้เมื่อวานนะคะ ถ้าคุณลุงเจเนี่ยเขาส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อหรือดอกเบี้ยแรงเนี่ย ตัวทองคำก็จะถูกเทได้เนาะ ก็เทตามคาดการณ์อยู่ทีเดียวลงแรงด้วยนะคะ ตอนนี้ราคานะคะลงมาใกล้ชิดกับกรอบล่างนะคะของ Time Frame Daily ที่ หนึ่งแปดศูนย์สี่จุดหกหนึ่ง นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทะลุผ่านซะทีเดียว กรอบราคาของ Daily ยังเป็นที่เดิมนะ ข้างล่าง หนึ่งแปดศูนย์สี่ ข้างบน หนึ่งแปดห้าแปด นะ เข้ามาใกล้ขนาดนี้แล้ว test หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะคะเอ่อ Blue Dot มาแล้วนะคะทุกคนก็อาจจะมีนัยยะว่าเอ่อราคาเริ่มชะลอในการลงได้นะคะ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นตัวหลอกหรือเปล่า ต้องดูสัญญาณอื่นด้วย แรงซื้อแรงขายของ Time Frame Daily วันนี้นะคะ แรงขายมาแรงนะ แรงซื้อไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นด่านวัดใจอยู่ทีเดียว หนึ่งแปดศูนย์สี่ นี้ว่าอาจจะมีโอกาส test หรือเปล่า ถ้า test อีกรอบหนึ่งก็เนี่ยเลเวลถัดไปที่อยู่ใกล้ๆคือตรงนี้เลยนะคะ ระดับของ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะ ที่บริเวณราคา เดี๋ยวเราเล็งให้แป๊บหนึ่ง โอเค อ่านให้พี่หน่อย หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ แล้วก็ถัดลงไปคือสุดระยะสวิงรายวันนะคะ ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามจุดหกเก้า ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าทีนี้เห็นชะลอแบบนี้เนี่ย ใน time frame ย่อยเนี่ย จะ rebound ตัวก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวไปดู time frame ย่อยกัน เพราะว่า blue dot มันมานั่นเอง กรอบราคานะคะ ของ time frame สี่ชั่วโมงวันนี้นะคะ ยังไม่ได้สร้างใหม่เลยนะ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงข่าวออกสี่ทุ่มเมื่อคืนนะคะ กรอบล่างของเขาอยู่ที่ หนึ่งแปดสามแปดจุดเก้าสี่ เนี่ย เขาทะลุผ่านลงมาแล้วนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ราคาลงมาติดอยู่บริเวณ เอ่อ daily low ของวันนี้นะคะ แถว เอ่อ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง แถวนี้แหละ โอเค แล้วก็ทำทรงเป็นแท่งเขียวเนี่ย rebound ได้ไหมนั่นเอง ถ้า rebound กลับขึ้นไปจากมุมมองของ time frame สี่ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้จะ turn turn มาเป็น resistance นะ หนึ่งแปดสามแปดจุดเก้าสี่ โอเค อันนี้คือระยะ resistance ที่ใกล้สุดของ time frame สี่ชั่วโมง แต่ใน time frame ย่อยกว่านี้อาจจะไม่ใช่นะจ๊ะ สองพันห้าร้อย กว่าจุดนะ โอเค ดู time frame ย่อยกว่านี้นิดนึง กรอบราคาย่อยนะคะ ที่ราคากำลังชะลอตัวหรือแบบว่า เอ่อ ไม่ไปไหนไกลนะคะ ดันขึ้นดันลงนิดหน่อยก็คืออยู่ระหว่าง หนึ่ง แปดศูนย์เก้า ถึง หนึ่งแปดหนึ่งห้า นั่นเองนะคะ อันนี้คือกรอบราคาย่อยของ Time Frame เอช หนึ่ง นะคะทุกคนก็ rebound ขึ้นมานิดเดียวนะคะแรงซื้อแรงขายนะคะของ Time Frame เอช หนึ่ง เองตอนนี้ แรงขายพักตัวแรงนั่นเอง แรงซื้อก็มานิดหน่อย สี่ชั่วโมงเหมือนกันนะ แรงซื้อเริ่มตั้งเขามานะคะ แต่ว่ายังไม่มาเต็มนะคะแรงขายพักตัวแรงมันก็เลยแบบ rebound ขึ้นมาเล็กๆ นั่นเอง เพราะฉะนั้นดู time frame ย่อยกว่านี้ดีกว่า ขอดู สามสิบ หน่อย สามสิบ เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นไป test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เลยนะ ติด resistance นี้อยู่ หนึ่งแปดหนึ่งห้า เนี่ย ขอดู สิบห้า สิบห้า ขึ้นมา test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ พอดีเลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นถ้ารอบนี้ติดบริเวณนี้แล้วดันราคาลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าอยากจะ rebound ตัวสูงกว่านี้ก็ควรไม่ไม่ควรหลุด ก็ไม่ควรหลุดบริเวณนี้นะ แถว หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะ โอเคนะ ถึงจะมีโอกาส rebound ตัวสูงขึ้นนะครับ ถ้า rebound ตัวสูงขึ้นนะครับเลเวลถัดไปของระดับที่ราคาจะขึ้นไปทดสอบได้คือบริเวณ หนึ่งแปดสองหก นะคะ ซึ่งบริเวณนี้ใน time frame เอ็ม สามสิบ ก็อาจจะเป็นบริเวณตรงนี้พอดีเลย ใช่ไหม เออ แถวๆนี้แหละ <laughs> คือบริเวณนี้ เออ สองสองถึงสองหก โอเค มาดูระดับ resistance สำคัญด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อเขา rebound ตัวสูงขึ้นได้นะ ปีนขึ้นมา test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ Time Frame เอ็ม สิบห้า ได้แล้ว อยากจะขึ้นไปต่อก็คือไป test resistance ที่เมื่อก่อนเป็น support เมื่อก่อนเนี่ย ให้สำเร็จเนี่ยก็นะ เลเวลถัดไปคือ หนึ่งแปดสามแปด นะ อาจจะ test ได้นะครับ ถ้าปีนบริเวณนี้ได้นะครับ ถึงจะขึ้นมา test หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ซึ่งเป็น resistance สำคัญของ สี่ชั่วโมงเมื่อวาน โอเค ต้องบอกว่าโครงสร้างของ สี่ ชั่วโมงนั้นเป็นขาลงอยู่เนาะ เพราะว่าเราพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าราคาขึ้นไป test แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ แล้วมันเขาเรียกว่า retract กลับลงมา พอ retract กลับลงมาบวกกับข่าวเมื่อวานก็กระชากมาถึงนี่เลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนัยสำคัญนะครับ ในการที่ราคาเนี่ยมันจะลงต่อหรือขึ้นต่อเนี่ย ในกรณีที่ rebound นะครับ ถ้ายืนบริเวณนี้ไม่ได้นะ ตั้งแต่ สองหกถึงสามแปดเนี่ยสองด่านเนี่ยถ้ายืนไม่ไหวเนี่ย ยังไงขาลงก็มีโอกาสที่จะทำ new low ใหม่ หรือว่าลงมา test support เดิมเนาะ support สำคัญในกรณีที่กลับลงมา หนึ่งห้า ศูนย์เก้า แล้วก็ถัดลงไปอีกคือ หนึ่งแปดศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ระดับถัดไปที่เราบอกไปแล้วตั้งแต่ time frame daily นะคะ แต่ว่าถ้าเขาปีน สามแปด ได้เนี่ยก็มีหวังว่าเอ้ยจะขึ้นมาตรงนี้ หนึ่งแปด ห้าหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งแปดห้าแปด ที่เป็นกรอบบนของ time frame daily ได้นั่นเองนะคะ ทำไมบอกแบบนี้ เพราะว่าวันนี้นะคะมีข่าวสำคัญนะคะ ช่วงสองทุ่ม สองทุ่มเอ่อสิบห้านะคะ มีการประกาศตัวเลข เอ ดี พี Non Farm นะคะ หรือว่า Non Farm น้อยนะ ถ้าประกาศตัวเลขเอ่อตัวนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะว่าราคาเนี่ย คือ อาจจะ มีการกระชาก ลงอีกรอบหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อวานที่ Powell testify นะคะเขาบอกว่า อาจมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ย มากกว่าที่ตลาดคาดการไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ทำให้ตัวของดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นกระทันหันนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้นะคะสิ่งที่ จะทำให้พาวเวลตัดสินใจแบบนั้นก็คือ ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ออกมาค่อนข้างดีหรือว่าตัวเลขโดยเฉพาะตัวเลขแรงงานนะคะ ออกมาดี เพราะว่าคราวที่แล้วเราจำได้ไหม Non Farm Payroll ตัวเลขออกมา ดีกว่าคาดการเยอะมากเลยนั่นเองนะคะทำให้แบบว่าเฮ้ยมันบ่งชี้ว่า เศรษฐกิจยังดีเนี่ยมันจะกดเงินเฟ้อไม่ลง เพราะตอนนี้เฟดกำลังต่อสู้อยู่กับเงินเฟ้อนั่นเองนะคะ การที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเรื่อยๆเนี่ยเพื่อที่จะกดเงินเฟ้อให้ลงนั่นเอง ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวยังบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจดีอยู่เนี่ยเงินเฟ้อมันจะกดไม่ลงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องมือตอนนี้ที่เฟดเขาใช้อยู่คือการขึ้นดอกเบี้ยโอเค เพราะฉะนั้นตัวเลข Non-Farm น้อยนะครับ เย็นนี้เนี่ย มีนัยสำคัญมาดูในตารางหน่อย ประมาณสองทุ่มสิบห้า เอ ดี พี Non Farm นะครับ ตัวเลขคาดการณ์รอบนี้นะคะ ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เค เฮ้ย ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เค ถ้ามากกว่านี้นะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ว่าดอลลาร์จะแข็งค่านะคะแต่ว่า มีหลายท่านนะคะ บอกเคล็ดลับในการเทรดข่าว Non-Farm มา หรือว่าข่าว Non-Farm Payroll น้อยเนี่ย ข่าวข่าว Non-Farm น้อยเนี่ยเขาบอกว่าให้ เทียบตัวเลขที่จะกำลังจะออกมาครั้งล่าสุดเนี่ยกับ Non-Farm ที่จะประกาศวันศุกร์นี้นะครับ เขาคาดการณ์ว่าจะออกมาที่ สองร้อยยี่สิบสี่ เค ถ้ารอบนี้ออกมามากกว่า สองร้อยยี่สิบสี่ เค นะครับสำหรับตัวเลข เอ ดี พี Non Farm เนี่ย เตรียม sell ทองคำหรือว่าเตรียม คู่ไหนที่ match กับดอลลาร์เนี่ยก็ สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยระวังเทนั่นเองนะคะ โอเค ก็คือดอลลาร์มันจะแข็งค่านั่นแหละ โอ้โห พูดยาวเอากลับมาที่กราฟ เพราะฉะนั้นระหว่างรอข่าวมาก็มาลุ้นเหมือนที่เราบอกเมื่อกี้นะคะ ว่าถ้าถอยขึ้นถอยลงอยู่บริเวณนี้ถ้าจะ rebound ตัวสูงกว่านี้นะครับ ก็ไม่ควรหลุดหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ โอเค ถ้าจะ rebound ตัวสูงขึ้น แต่ถ้า rebound ตัวสูงขึ้นแล้วไม่ได้ขึ้นต่อก่อนข่าวมานะครับ ก็ระมัดระวังบริเวณนี้ตั้งแต่หนึ่งแปดสองเจ็ดนะครับ คือถ้า test แล้วไม่ผ่านบริเวณนี้เนี่ย ก็ระวังว่าราคาจะเทลงมาใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าเอ่อเกิดยืนบริเวณนี้ได้ก็ระมัดระวังให้ดีนะคะ <laughs> ว่า แล้วก็ดูประกอบข่าวที่หลังดีกว่า รอข่าวออกก่อนดีกว่านั่นเองนะคะ ประมาณนี้ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปแล้วบอกอะไรก็งงนิดนึง แต่ตอนนี้คือตลาดกลัวนะครับว่าตัวเลข non farm payroll น้อยคืนนี้ non farm payroll น้อยว่างั้น เอ ดี พี non farm คืนนี้จะออกมาสนับสนุนคำพูดของพาเวลเมื่อคืนนั่นเอง โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย